สวัสดีครับ ไก่แจ้ KJ WINGMAN นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามยอดฮิตที่สุดเลยเวลาที่มีคนทัก inbox มาทางเพจของผมนะครับ นั่นก็คืออยากลดน้ำหนักต้องทำยังไง โอเคครับ ทุกครั้งที่มีคนมาถามผมคำถามนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูก train หรือว่าลูกค้าในฟิตเนสนะครับ ผมจะสวนกลับด้วยคำถามนี้เสมอนะครับ ก็คือคุณอยากลดน้ำหนัก หรือคุณอยากลดไขมันสองอย่างนะฮะ ไม่เหมือนกันนะครับ ผมขอเริ่มที่ลดน้ำหนักก่อนละกันตามคำถามของเขาเลยก็คือ ถ้าคุณอยากจะแค่ชั่งน้ำหนัก แล้วตัวเลขลดลงแค่นั้นพอใจละไม่ต้องสนใจอะไรอีกเลยโอเค ผมตอบให้เลยครับ อดอาหารฮะยังไงก็ลงไม่ต้องออกกำลังยังไงก็ลงแต่สิ่งที่คุณจะเจอผลกระทบตามมาแน่ ๆ เลยนะครับ อันดับหนึ่งเลยก็คือระบบเผาผลาญหรือว่าเมตาบอลิซึมในร่างกายคุณนะครับ พังครับ นั่นแหละครับ นั่นคือผลกระทบข้อเดียวเองนะ จริง ๆ มีเยอะมากนะที่จะตามมานะครับผม ในข้อที่สองนะครับ ต้องการที่จะลดไขมันสำหรับคนที่ต้องการจะลดไขมันนะครับ คุณต้องออกกำลังกายในส่วนของเวทเทรนนิ่งและ cardio ไปด้วยนะครับ รวมไปถึงการคุมอาหารนะครับ ฟังให้ดีนะครับ คุมอาหารแต่ไม่ใช่อดอาหารนะครับ ถามต่อว่าควบคุมอาหารทำยังไงก็ตอบให้ง่ายๆครับ ลดปริมาณในส่วนของมันของทอดของหวานลดลงครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำคลิปแจกสูตรทำอาหารคลีนกินเองที่บ้านไปให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ที่คลิปนี้แล้วกันนะครับผม ผมอยากให้คุณดูรูปนี้รูปหนึ่งครับเนี่ยฮะ อันนี้จะเป็นรูปร่างกายความเปลี่ยนแปลงของผมเองนะครับ คุณสังเกตไหมครับ รูปซ้ายสุดนะครับ ผมจะมีมวลไขมันในร่างกายเยอะนะครับ แต่รูปขวาสุด เป็นรูปที่มวลไขมันในร่างกายผมน้อยละ แต่มวลกล้ามเนื้อผมส่วนขึ้นมา ซึ่งในสามรูปนี้ ผมน้ำหนักเท่ากันนะ คุณเห็นไหมฮะ ผมน้ำหนักเท่ากันหมดเลยนะ นั่นคือ เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับ อ่ะ คุณเห็นอะไรบ้างในภาพนี้ ผมจะบอกให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ สมมติอันนี้เป็นมวลไขมันในร่างกายคุณ อันนี้เป็นมวลกล้ามเนื้อในร่างกายคุณนะครับ ถ้าคุณออกกำลังแล้วมวลไขมันคุณลดลง มวลกล้ามเนื้อคุณมากขึ้น น้ำหนักคุณเท่าเดิมนะ หรือน้ำหนักอาจจะมากขึ้นด้วย แต่นั่นเป็นน้ำหนักที่มากขึ้นที่คุณสุขภาพดีขึ้นด้วย มีมวลกล้ามเนื้อในร่างกายเยอะขึ้น ซึ่งข้อดีของการเล่นเวทเทรนนิ่งเพิ่มมวลกล้ามเนื้อในร่างกายก็คือช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญในร่างกายด้วยนะครับ อ่ะ ต่อมาครับ เหมือนเดิมมวลไขมัน มวลกล้ามเนื้อ ถ้าคุณอดอาหาร มวลกล้ามเนื้อคุณพังลง แต่มวลไขมันคุณเท่าเดิม อันนี้น้ำหนักคุณลงครับ แต่อย่างที่ผมบอกเป็นน้ำหนักลงที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็ผมขอเสริมในเรื่องการลดไขมันหน่อยนะครับ ในส่วนที่ยังมีคนเข้าใจผิดๆอยู่นะครับ นั่นก็คือลดไขมันไม่มีลดเฉพาะส่วนนะครับ ลดไขมันไขมันจะเฉลี่ยลงทั่วทั้งร่างกายนะครับ ไม่สามารถกำหนดได้ว่าลดส่วนนี้ลดส่วนนี้ลดส่วนนี้ไม่มีนะครับ แต่คุณสามารถเล่นกล้ามเนื้อหรือเล่นสัดส่วนส่วนนั้นๆให้กระชับขึ้นได้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ได้ฟังไปคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับว่าอยากจะลดน้ำหนักต้องทำยังไง ตอบตัวเองให้ได้ อยากลดน้ำหนักหรือว่าอยากเปลี่ยนแปลงรูปร่างและลดไขมันนะครับผมอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นช่วงแรกที่ผมจะตอบคำถามหลักๆให้นะครับ ง่ายๆสั้นๆสำหรับคำถามนี้นะครับผมโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ